มันลง มันลงครับ ถ้ามันลงอย่างนี้แสดงว่ามันเคาะดูนะครับ นี่ครับ มันจะตึงเลยครับมันตึงเหมือนกับตอกตะปูครับ มันต้องแข็งมันตอกตะปูเลย คือมันไม่ลงไปเลยครับ โอเค เราลองพอประมาณนะครับ ทดสอบดูว่าเจ้าตัวดันโซ่เนี่ยนะครับ มันมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ สอง มันหักมันแตกสปริงร้าวสึกหรอ
CYmoto มือดำทำเอง
Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ไอ รุ่นก่อนปลาวาฬทั้งหมดนะครับ หรือว่า Scoopy Click พวกนี้ใช้ระบบนี้หมดนะครับ ปกติก่อนใช้งานมันจะอยู่สภาพนี้นะครับ พอเราประกบเข้าไปในตัวของเรือนเครื่องยนต์นะครับ เราก็จะต้องปลดล็อกด้านหลังตรงนี้นะครับ ปลดล็อกโดยใช้ไขควงนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ หมุน คือพอมันดีดออกมาแล้ว มันจะต้องแข็งตัวอยู่ตรงนั้นไม่หดกลับไปนะครับ ทีนี้เวลาจะทดสอบมันเนี่ย เราจะต้องทดสอบดูว่า พอมันดันออกไปข้างหน้าแล้วเนี่ย เวลาเรามีแรงกดลงไปแรงๆตรงนี้นะครับ ต้องแรงมากๆนะครับ ถึงจะแรงมากๆขนาดไหนก็แล้วแรงไม่ใช่ขนาดค้อนปอนทุบนะครับ ก็คือแรงขนาดที่ว่าอาจจะเป็นอ่าใช้ค้อนทุบค้อนยางทุบอย่างเงี้ยครับ มันจะต้องไม่ขยับเลย อันเนี้ยก็คือเป็นตัวดันโซ่ที่ยังสภาพดีอยู่นี่นะครับ มันลง มันลงครับ ถ้ามันลงอย่างนี้แสดงว่ามันเสียแล้ว เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะมีแรงกระชากโซ่แรงมาก โอเค ทีนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวใหม่ จะเปรียบเทียบไปดูนะครับ อ่ะ ก็คืนกลับไปสู่สภาพเดิมของมันก่อนนะครับ เคาะดูนะครับ นี่ครับ มันจะตึงเลยครับ มันตึงเหมือนกับตอกตะปูครับ มันต้องแข็งมันตอกตะปูเลย คือมันไม่ลงไปเลยครับ โอเค เราลองพอประมาณนะครับ เพราะถ้าเราทุบครับ จะมีเสียงโซ่สะบัดนิดนึงนะครับ อ่ะ ลองดูทีครับ ครับ ตอนนี้เราจะเอาตัวเสียออกเลยครับ โอเค ออกมาแล้วครับ ก็จะ ตอนนี้เราใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ ตัวใหม่นะครับ ใส่ไปแล้ว ก็ โอเค มันดีออกมาแล้วครับ โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่น็อตฝาปิดเรียบร้อยแล้ว ก็ทดลองสตาร์ทกันเลยขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม